พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วกันหน่อยนะครับอ่ะแน่นอนสำหรับที่ตลาดโรงเกลือแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเช่นเดียวกัน ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดมือสองหรือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแห่งภาคตะวันออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับอยากจะไปช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรือรองเท้ารวมไปถึงสินค้าอีกหลากหลายชนิดนี่นะครับก็สามารถไปที่ตลาดแห่งนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่มันมีอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมีการสืบทราบว่ามีชายชาวกัมพูชาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นพ่อค้านี่นะครับมีการขายสินค้าปลอมนะครับซึ่งเป็นการลอกเลียนแบบเครื่องหมายการค้าโอ้โหนะฮะก็มีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมหรูไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตองแล้วก็รวมไปถึงกระเป๋าโกยาร์ดเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนี่นะครับรวมสองรายการนี้นะครับมีทั้งสิ้นกว่า ห้าร้อยสามสิบเก้า ชิ้นเลยทีเดียวครับ เชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งสองยี่ห้อนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอศ.นะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มร่วมกันจับกลุ่มนายสุวรรณดีสัญชาติกัมพูชาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีโดยจับกลุ่มและตรวจค้นตามหมายค้นของศาลจังหวัดสระแก้วและก็สามารถตรวจยึดของกลางไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่ปลอมเครื่องหมายการค้าหลุยส์วิตตอง สี่ร้อยสิบเก้า ชิ้น และก็มีกระเป๋าที่ปลอมเครื่องหมายการค้าเป็นกระเป๋าโกยาร์ดนะครับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น รวมสองแบรนด์นี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเก้า ชิ้นเลยทีเดียวครับ ส่วนสถานที่จับกุมนะครับก็เป็นภายในตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพฤติการเนี่ยสืบเนื่องจากตำรวจทราบว่าภายในตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศแห่งนี้มีการลักลอบขายสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและก็ขอหมายค้นเพื่อทำการตรวจค้นนั่นเองครับต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาพร้อมด้วยตัวแทนผู้เสียหายนะครับได้ร่วมกันนำหมายค้นศาลจังหวัดสระแก้วทำการตรวจค้นภายในตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแห่งนี้ทีนี้เมื่อไปถึงนะครับก็ไปพบนายสุวรรณดีหรือว่ามิสเตอร์สุวรรณดีสัญชาติกัมพูชาอย่างที่บอกแสดงตัวเป็นเจ้าของห้องและจากการสอบถามก็ทราบว่าสามารถฟังและก็พูดภาษาไทยได้เป็นอย่างดีด้วยตำรวจจึงได้แสดงหมายค้นโดยมีนายสุวรรณดีนำตรวจค้นดังกล่าวนั่นเองครับเนี่ยฮะพอ นำพาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็น ซี ไอ บี หรือว่าตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในห้องแห่งนี้ปุ๊บเนี่ยฮะก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นลักษณะเก็บของเป็นชั้นๆนี่นะครับแล้วก็ภายในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็มีเหมือนบรรจุอยู่ในถุงอีกรอบหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นนะครับสินค้าที่ปลอมเครื่องหมายการค้าก็คือกระเป๋าทั้งหลุยส์วิสตองนะฮะแล้วก็รวมไปถึงโกยาร์ดนั่นเองครับ ผลการตรวจค้นก็ไปพบของกลางดังกล่าวข้างต้นวางอยู่ในห้องภายในตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วสอบถามนายสุวรรณดียอมรับนะครับว่าของกลางดังกล่าวข้างต้นเป็นของตนและมีไว้เพื่อขายให้กับลูกค้าทั่วไปนี่แหละตำรวจจึงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาและทำการจับกุมตัวพร้อมด้วยของกลางสอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้นก็ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับก็คือยอมรับผิดแต่โดยดีจึงนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองลึกดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
คือบางทีนะคุณอั้นบางคนอ่ะซื้อของอ่ะคือโดนหลอกนะว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของปลอมเป็นของจริงหรือบางทีอาจจะบอกว่า Copy เกรด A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  บวกอ่ะเราก็จ่ายในราคาที่อาจจะค่อนข้างสูงหน่อยหลักพันแบบเนี้ยหลายพันพันไปปลายไปถึงเกือบหมื่น
ครับ
ปรากฏแบบบางทีเนี่ยพอไปเจอมาคุณภาพสินค้าอาจจะไม่ดีบ้างหรืออะไรแบบนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเรื่องของการปลอมแปลงเครื่องหมายการค้าเนี่ยโอ้โหโทษหนักนะคะปรับเนี่ยจำนวนเงินก็สูงทีเดียวทีนี้เรื่องของเครื่องหมายการค้ามันก็มีปลอมปลอมแบบก๊อปปี้เลยเขาเรียกว่าปลอมเหมือนกับเลียนเลียนก็คือไม่เหมือนทีเดียวมันอาจจะมีจุดต่างเล็กๆน้อยๆเหมือนก่อนหน้านี้มันจะมีไอ้เจ้าตุ๊กตาอาร์ทอยลาบูบูอ่ะเขาก็จะมีการ
อืม อืม อ๋อ สลับตัวอักษร
อ่าใช่อาจจะมีอาจุดหายไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะมีวิธีการของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงในข้อกฎหมายบางทีการปลอมแบบก๊อปปี้เต็มๆเลยกับการเลียนเนี่ยคืออัตราโทษโทษปรับหรือโทษจำคุกอาจจะแตกต่างกันนั่นเอง
ครับ อืมนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตแล้วก็เครื่องหมายที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆตัว
อืม
อาร์ แล้วก็วงกลมอันนั้นน่าจะเป็นเทรดมาร์คหรือเปล่านะครับเครื่องหมายการค้า
ใช่ค่ะเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายของการค้าถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อเวลามีการจดนะคะตัวเครื่องหมายการค้าของใครก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตัว
อ๋อ
ตัว อาร์ แล้วก็วงกลมอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการจดทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยการที่นำเครื่องหมายการค้าของเขาออกไปแสดงเนี่ยคือเหมือนกับ
ครับ อืม
เป็นไปแสดงว่าเป็นของของเขาโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราทำแบบนี้เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ถือว่ามีความผิด
จริงๆอยากจะเห็นตัวสินค้าอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตองหรือว่าโกยาร์ดนะครับคืออย่างที่บอกว่าลักลอบขายสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าเราอยากจะเห็นว่าเอ๊ะนะครับเขาขายสินค้าประมาณไหนกันหรือว่าเวลาที่ขายเนี่ยเขาแจ้งนะครับลูกค้าเนี่ยยังไงบ้างนะครับเอ๊ะอาจจะหลอกว่าเป็นมือหนึ่งเลยหรือเปล่า
อืม
นะครับหรือว่าอาจจะหลอกว่าเป็นมือสองแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วก็คือเป็นของปลอมนั่นเอง
อ่ะอันนี้ก็แพ็คไว้อย่างดีเลยค่ะอยู่ในชั้น
นี่นะฮะ นั่นนะสิครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาใครที่จะซื้ออะไรก็ต้องระมัดระวังกันด้วยหรือใครจะไปเป็นคนขายหรือไปซื้อเอามาขายต่อเพราะว่าเชื่อว่าที่ตลาดโรงเกลือเนี่ยน่าจะขายถูกเพราะฉะนั้นพวกพ่อค้าแม่ค้าอาจจะรับเอามาขายต่อตัวเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของกฎหมายด้วยเพราะว่ามันผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ